รวมรถมือสอง jk ค่ะ ขอนำเสนอเก๋งราคาประหยัดรถบ้านสภาพดี คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเงินสดนะคะ เป็นรถสวยๆ รถบ้านๆ มือเดียวป้ายแดงนะคะ มีเอกสารให้ครบค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยทีเดียว รถ Nissan Tiida นะคะ หนึ่งจุดหก สี่ ประตูเกียร์ออโต้ รถยนต์ปี ศูนย์แปด ค่ะ เอกสารมีครบพร้อมโอนเลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไม่เคยติดแก๊สค่ะ ภายในสวยนะคะ เบาะสวยไม่มีรอยขาดค่ะทุกท่าน เครื่องเกียร์ช่วงล่างก็สมบูรณ์ดีค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ เลขไมล์ สองแสนสี่หมื่น โลค่ะ รถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ และไม่เคยจมน้ำด้วยนะคะ เป็นรถบ้านๆมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยค่ะ ท่านใดมองหารถไปใช้กันอยู่สนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถนัดดูรถกันได้ค่ะ ร้านอยู่แถวสวนสยามกรุงเทพมหานคร โทรคุยติดต่อ โทรสอบถาม โทรนัดดูรถ ติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้รับชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ